เดาอะไรล่วงหน้าเลยแล้วก็ไม่กล้าคาดเดาอะไรเลย
ก็ไม่งั้นจะซื้ออันนี้
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตัว
ใช่
อ๋อ
ละครอะไรมามากมายนะครับ
แล้ว
ชอบ
นี่เขาเรียน acting กับใครเนาะเขาเล่นดีจังเลย
เหรอ
ทั้งหมดนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราคลาส acting
ชอบชอบเอื้อยอ้ายแล้วก็แม่มากแบบว่า inner ตลอดเรื่องเล่นจริงดูเป็นตัวจริงตลอดเวลา
เออ ใช่
ใช่ โดยเฉพาะพี่แอดที่เล่นเป็นแม่นี่เคี้ยวหมากตลอดเวลา
อืม อืม
ในเรื่อง
หมากฝรั่ง
อ๋อหมากฝรั่งนึกว่าเคี้ยวหมาก
แต่อีกคนที่เด่นที่สุดเนี่ยก็คือพี่อ๋อย
ค่ะ
เพราะว่าพี่อ๋อยอะออกมาบทเยอะสุด แล้วยังลืมบทอีก
เออ
แล้วก็แบบว่าบทเยอะมากออกมาเล่นแค่เป็นจักรยาน แต่เล่นต่อไม่ได้แล้วว่า
ค่ะ
ไม่คนที่ลืมจริง ๆ แล้วเป็นแก๊งนางฟ้า
ถูก
นางฟ้าจะต้องบอกเงื่อนไขว่าแบบถ้ากลับหลังเที่ยงคืนจะต้องแปลงสภาพ
ก็บอกแล้วมีทั้งกี่จูเอียะสารพระภูมิอยู่รวมกันคู่กันสองคนน่ากลัวจริง
มาซินเดอเรลล่า
ครับแล้วไงต่อ
ค่ะ
อ่าเชิญครูเก๋ต่อค่ะ
ครูเก๋ค่ะ
ครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือในฉากที่จะจูบกันเนี่ยกลัวอย่างเดียวเลยว่าฟ้าจะผ่าหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะเป็นเป็นเป็นซินเดอเรล
คือ อืม
love ที่น่ารักมากนะ
โอ
ค่ะ
้
คะ แล้วก็ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
ใช่
นะคะ รู้สึกตื่นเต้นประหม่าดีใจ
โดยเฉพาะช่วงที่กำลัง
ใช่
love scene
ถูก
ระหว่างเจ้าชายกับซินเดอเรลล่าช่วงนั้นเสมือนการสาธิตผสมเทียมปลาบึกมากเลย
ค่ะ ไม่แต่มาค่ายครั้งนี้ใครบอกว่าไม่คุ้มคุ้มนะซินเดอเรลล่าได้แต่งหญิง เก็บอยู่ในใจมานานแบบฉันอยากแต่งมานานแล้วแล้วแบบได้แต่งแล้ว แล้วไม่ไม่น่าเชื่อแบบสองคนเดินออกมาเอ้ยอ้ายตอนแรกแบบนึกว่าเรื่องแม่ปลาบึก
ปลาบู
ใครเป็นอ๋อแม่ปลาบูโอ้แล้วตกใจหมดเลย
ปลาบู
ได้ inspire มาจากแม่ปลาบู
นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแต่น่ารักค่ะ
ขอปรบมือให้หน่อย
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับการแสดงที่เดินแล้วทุกท่านกลุ่มต่อไปเชิญเลยครับ ขอเชิญหัวหน้ากลุ่มมาคุยเรื่องชื่อเรื่องต่อไปสำหรับ.